ว้าย เป็นยังเด้อ ฮะ เป็นน้ำปั๊มบอก มันก็ติดได้อยู่ เป็นน้ำหยัง น้ำปั๊มติ โอ้ย มาดูภายในภายใน ภายใน ภายในก็มีเบาะขาด มีคัดซีสวยนะคะนี้ มีบุ้มตรงนี้
ไม่
เอ๊ะ อะไร
ปั๊มมันห้างลงมา
อ๋อปั๊มมันพัง
น้ำมันมันออก
อ๋อ อ๋อปั๊มมันพัง
ปั๊ม
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ปั๊มมันหัว
ปั๊มรั่ว เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ
ปั๊มมันหัวแบบนี้น้ำมันมันไหลย้อน
เออ
เลยสตาร์ทติดยาก
เออ
ต้องแยกน้ำมันก่อน
แต่ว่าเครื่องมันไม่ได้ดังกันมานี่
อ๋อนี่คือลาเบื่อ
ฮะ
บอ
อ๋อ เขาจะเฮ็ดไปแบบใดนี่ ฮะ
ว่ารถเกิดดีกับมันก็ต้องมี
เออ
เวลาสิสตาร์ทต้องมาแยกน้ำมันก่อน
แล้วเขาเฮ็ดแบบใดบัดนี้
ห่วย
เอาไปให้ชาติเบิ่งให้บ่
โอ้ยปั๊มเนาะ มันเห็นบ่เป็นหรอกปั๊ม
อืม เด้
นี่มันหัวนี่ หัวปั๊มหัว ลูกยางมั้ง
อันนี้สีแตก สีแตกตรงนี้
เปลี่ยนลูกยางมันสิจะมั้ง
หืม
ลูกยางมันมั้ง
เด้
ลูกยางว่างเร่งมัน
สงสัย
เดี๋ยว
ใจพี่ก็ได้จ้ะ